ช่วยกับ SingTo ร้องด้วยนะครับ One two ชาดาดำอ่ะชาดาดำชาชาดาดำชาดาดำชาชาดาดำชาดาดำอ่ะชาชาดาดำชาดาดำเหตุการณ์ในวันที่เราพบกันในวันที่เธอมองกันจนวันที่เราเข้าใจ นั่นคืออะไรที่ฉันจดจำมันขึ้นใจเธอยังจำมันได้หรือเปล่า หนังสือที่เคยนั่งอ่านด้วยกันที่ที่เราเดินเที่ยวกันมันไม่เคยเป็นเรื่องเก่า เพราะเสียงของคำว่ารักถูกเก็บอยู่ทุกคราวในเพลงเพลงหนึ่งที่ให้เธอ เนื้อร้องทำนองของสองเรานั้นช้าช้าช้ามันยังอยู่ในใจว่าไงครับ เธอยังจำมันได้ไหม เพลงนี้อ้าวเพลงที่มีคำว่าคิดถึงและเข้าใจมันเป็นตัวแทนว่าฉันห่างไกล อยากจะขอเป็นเสียงให้เธอจากหัวใจ เสียงของ น่ารักมาก อ้าวชาชาดาดำอ้าวชาดาดำชาชาดาดำชาดาดำอ้าวชาชาดาดำฉันรักเธอ เรื่องราวจากวันที่เพิ่งพบกันจนมาถึงได้คบกันมหัศจรรย์เหลือเกิน แน่ใจว่ามันไม่ใช่อะไรที่บังเอิญมันคือความผูกพันของเรา หนังสือที่เคยนั่งอ่านด้วยกันที่ที่เราเดินเที่ยวกันมันไม่เคยเป็นเรื่องเก่า เพราะเสียงของคำว่ารักอยู่ในใจของเราอยากรู้ข่าวคราวบ้างนะเธออ้าวเนื้อร้องทำนองของสองเรานั้นช้าช้าช้ามันยังอยู่ในใจ เธอยังจำมันได้ไหม เพลงนี้เพลงที่มีคำว่าคิดถึงและเข้าใจมันเป็นตัวแทนว่าฉันห่างไกล อยากจะขอเป็นเสียงให้เธอจากหัวใจ เสียงของ น่ารัก มากมากเลยขอเสียงอีกสักทีได้ไหม เมื่อร้องทำนองของสองเรานั้นช้าช้าช้ามันยังอยู่ในใจ Yeah เธออยากจะมาได้ เพลงนี้เพลงที่มีคำว่าคิดถึงและเข้าใจมันเป็นตัวแทนว่าฉันห่างไกล อยากจะขอเป็นเสียงให้เธอจาก หัวใจ เสียงของความรัก เสียงของความรัก ฉันรักเธอ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวใครอยากซื้อเสื้อกับพี่ SingTo พร้อมลายเซ็นเชิญทางด้านนู้นได้เลยนะคะแต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีประมูลของอยู่นะคะเป็นของพี่แพทย์จุฑาสินีนะคะพี่แพทย์เอาอะไรมาประมูลคะ คิดถึงอ่ะอยากมาดูเหมือนกันแต่เก่งใจ เสื้อตัวไหนเอ่ย โอ้ อันตัวนี้นะคะเสื้อของพี่แพทย์ตัวนี้เนี่ย พี่พิง พี่แพท นำเหนอสินค้านิดนึงนะคะ นี่นะคะเป็นเสื้อหนาวอะค่ะที่ ค่ะที่ใช้ตอนที่เรียนอยู่ตอน high school ค่ะ โอ้ high school เลยนะคะ นี่นะคะเป็นเสื้อหนาวบางแต่ว่าอุ่นนะคะมีหลาย มีหลายสีในตัวนะคะ ราคาไม่ใช่ถูกๆนะคะตรงนี้คิดว่า ไม่ใช่บาทสองบาทนะคะแต่ว่าเป็นยี่สิบบาทนะคะ
นี่น้องเมย์
ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดพันห้าค่ะ เจ็ดพันห้าค่ะ เจ็ดพันห้าแล้ว เจ็ดพันห้าครั้งที่หนึ่ง เจ็ดพันห้าครั้งที่สอง มีใครสู้ไหม ตัดสินใจดีๆนะคะดูดีนะคะใส่ได้ทุกวันนะคะเจ็ดพันห้าครั้งที่สองครึ่ง เจ็ดพันห้าอ่ะเจ็ดพันเจ็ดอ่าเห็นไหมเขาก็สู้ แปดพันพันละ แปดพันครั้งที่หนึ่ง แปดพันครั้งที่สอง อ่าแปดพันครั้งที่สามค่ะ มาเลยพี่บิงเชิญค่ะ ช่วยกันนะคะช่วยชาวญี่ปุ่นขอบคุณค่ะ
กัน นะฮะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดี น้องจ๋า เริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีพี่
อ่าเราเริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีคะ
สองพัน
อ่ะสองพันบาท
แล้วกัน
ราคาราคาจริงๆหนึ่งหมื่นบาท
หมื่นหมื่นห้านี่หมื่นห้า
แต่เรา หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ
สายคู่ครบนะครับ
มีสายด้วย
ใบรับประกันครบนะฮะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโชว์ของให้ชมก่อนนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยร่วมมูลได้
หมื่นหกได้
มีใครให้มากกว่าบรรยายสรรพคุณหน่อยได้ไหม
นะฮะก็จะเป็น
อะไรยังไง
คือตัวมีทั้งสายเหล็กเอาไว้ไว้ก่องานสายหนังเอาไว้เข้าป่าได้นะฮะแล้วก็มันเป็นตัวที่สามารถคำนวณทิศทางหรือเป็น
อ๋อไม่ใช่
นะครับก็มีบอกวันและในส่วนของวันที่ นะฮะ
สามพันแล้วตอนนี้อยู่ที่สามพันมีใครให้มากกว่านั้นไหมคะ
สามพันบาทนะครับสายครบ ใบรับประกันครบนะฮะ
อ๋อพี่คนนี้ให้สามพันห้าค่ะ
เรามีปัดราคากันเอง
พี่ปู สองพันบาทแล้วนี่น้องเกรซ สองหมื่นนะคะ สองพันห้าแล้วค่ะ ไหนคะสองพันเจ็ดค่ะสองพันเจ็ดแล้ว อันนี้น้องเกรซว่าสองพันสามพันบาทแล้วค่ะสามพันแล้ว อ่ะแล้วมีใครมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะสามพันนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่สามพันบาทนะคะ นี่เป็นงานอะไรคะงานสีอะไรคะ อันนี้เป็นสีชอล์กค่ะ สีชอล์กนะคะ อันนี้ราคาร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งที่หนึ่ง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งที่สอง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งที่สามค่ะ ขายค่ะ เชิญค่ะ อุ้ยแค่เลขสวยมากเลย เลขสวยมากเลขสวยมาก ว่าทำบุญกันนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะ
เป็นผ้าเช็ดตัวก็ได้เป็นเสื้อก็ได้นะครับผม
เป็นผ้าห่มยังได้ด้วย
เป็นผ้าห่มได้ด้วยนะครับ
สองหมื่นสี่พันอันนี้มีประวัติไหม
ขอบคุณครับ
ประวัติยังไง
อ่าได้เข้ามาครับ
ประวัติยังไงคะน้องเฟย์ไหนอธิบายพี่ฟังรถคันนี้เนี่ย
เชิญเลยนะครับ ช่วยกันรวมใจบริจาค
คุณแม่ ตอนที่เกิดวันเกิด
ผู้ประสบภัยสึนามินะครับครับผม
อ๋อ
เริ่ม delay แล้วนะครับเริ่ม delay แล้ว
อ๋อชอบ
เราจะไปทำบุญนะฮะให้ผู้ประสบภัยสึนามิ
อ๋อไม่ คือประเด็นคือ น้องชอบมอเตอร์ไซค์
ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
แต่คุณแม่เนี่ยไม่อยากให้ขับมอเตอร์ไซค์เพราะว่ากลัวเป็นอันตรายใช่ไหมก็เลยถอยมอเตอร์ไซค์คันนี้มาให้ แล้วก็เอาไว้ขี่เล่นที่บ้าน เฮ้ย
โอ้ตรงนี้แบบว่า
ครับ เอาเสื้อไซส์อะไรครับ สองหมื่นห้าครั้งที่หนึ่ง
ครับเหลือ L X L นะฮะ
สองหมื่นห้าครั้งที่สอง
เหลือ เอ็กซ์ แอล L นะฮะแล้วก็
สองหมื่นห้าครั้งที่
ไซส์ขนาดมินิสำหรับลูกๆหลานๆนะครับ
สามขายไปเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับเราใส่
มาเลยค่ะเชิญค่ะ
เอ็กซ์ แอลใส่นอนก็ได้ครับ
มาทั้งแก๊งก็ได้มา
พอดีเลย โอ้โห
มาสองหมื่นห้า
จูเนียร์เซ็นเตอร์ด้วยครับ
มาค่ะ อ่าระหว่างที่ถ่ายรูปนะคะ ทางด้านนู้นเราก็มีขายเสื้อนะคะ ราคาสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะสามร้อยบาท เสื้อพร้อมลายเซ็นนะคะ ศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะคะ
นะครับผมตอนนี้นะฮะก็เริ่มเย็นแล้วนะครับแดดเริ่มเลียแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เสื้อนะครับ ก็ต้อง รีบๆซื้อกันหน่อย นะครับ เดี๋ยวจะมืดค่ำไป
ครับ
เดี๋ยวจะรับอีกตอนนี้นะครับเรายังเหลือหนังสือธรรมะอยู่นะครับอยู่ในมือพี่อานะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นหนังสือธรรมะนะครับเรียกได้ว่าเราทำบุญวันนี้นะครับเรากลับบ้านเราก็ยังได้อ่านหนังสือธรรมะด้วย นะครับผมก็ได้บุญกลับไปที่บ้านอีกต่างหาก นะฮะส่วนเล่มนี้ครับเป็นเล่มอานาปานสตินะครับผมเล่มสีเขียวๆนี่นะครับผมเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบ